สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ ก็นำท่านมาชมนะครับ พระรอด วัดมหาวันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่เป็นรุ่นปี 35 ที่เขา ตั้งชื่อว่ารุ่นยมกะปาฏิหาริย์นะครับของวัดมหาวัน โดยพระชุดนี้เนี่ยก็สร้าง เรียกว่า มี จากพระกรุนะครับ เป็นพระ กรุพระรอดกรุวัดมหาวันเนี่ยอันนี้เป็นของเก่าซึ่งหายากมากนะครับ ราคาเนี่ยเป็นหลักล้าน เดี๋ยวนี้ก็ยังหายากอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยวัดมหาวันก็เลยมาสร้าง พระรอดอีกหลายหลายรุ่นนะครับ แต่รุ่นที่เป็นที่รู้จักเนี่ยก็คือรุ่นเยือนอินเดียปี 19 นะครับ ประมาณปี 19เนี่ย1819เนี่ยผมก็ไม่แม่นแล้ว ก็เรียกว่ารุ่นนั้นก็หายากแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมแต่ก่อนนี้ผมมีอยู่องค์สององค์ แล้วก็มีของปลอมนะครับ มีของเทียมเลียนแบบทำเหมือนด้วยนะครับ ของแท้เดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยพบเห็นแล้วนะครับ ราคาหลักพันเศษ จนมาถึงปี 35เนี่ยวัดมหาวันก็เลยสร้างรุ่นที่ปลุกเสกประเทศอินเดียเนี่ยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือรุ่นนี้ แล้วก็ได้ทำ มวลสารเนี่ยก็คล้ายๆกันพิมพ์ทรงการแกะก็สวยงามนะครับ เรียกว่ารุ่นยมกะปาฏิหาริย์เพื่อสร้างขึ้นเป็น เพื่อระลึกถึงสถานที่ที่พระพุทธเจ้านะครับ แสดงยมกะปาฏิหาริย์ที่กรุงสาวัตถีประเทศอินเดียนะครับ โดยมีการปลุกเสกเนี่ย ตามสถานที่ที่เป็นสำคัญสำคัญนะครับ เช่น มุลคันธกุฏิของพระพุทธองค์นะครับ กุฏิของพระโมคคัลลานะ กุฏิของพระศรีวลี กุฏิของพระสารีบุตร กุฏิของพระอานนท์นะครับเป็น แล้วก็ได้มีมวลสารนะครับในดินศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจากประเทศอินเดียเนี่ยอยู่หลายที่ด้วยกันนะครับ ตามที่สำคัญสำคัญตามพุทธศาสนานะครับ ได้แก่ดิน ที่สังเวชนี4สถาน แล้วก็ดินอีกหลายๆที่นะครับ แล้วก็ประกอบกับดินกรุเก่า แล้วก็พระ รอดแตกหักนะครับนำมาผสมมวลสารด้วย แล้วก็ยังเป็นมีดินสำคัญสำคัญในประเทศไทยด้วยนะครับ ที่เป็นดินที่ใช้ในการสร้างพระรอดในอดีตด้วยนะครับ ก็จะเป็นดินที่เนื้อละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระชุดนี้เนี่ยพิมพ์ทรงก็จะสวยงามและเนื้อก็จะละเอียดนะครับ เรียกว่าใครไม่มี พระรอดมหาวันรุ่นหนึ่งไม่มีรุ่น ที่ปลุกเสกประเทศอินเดียปี 1819 เนี่ยก็มาสะสมรุ่นนี้ได้นะครับรุ่นนี้ก็เรียกว่าไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน แล้วก็การพุทธาภิเษกก็มีอยู่ ถึง2ครั้งใหญ่ๆนะครับเช่น ที่ประเทศอินเดียในช่วง ปีวันที่ 11-15 มกราคมปี 35 เนี่ยนะครับ แล้วก็ มาพุทธาภิเษกครั้งในที่วัดมหาวันลำพูนเนี่ยก็ 24-25 มกราคม ในช่วงที่มาพุทธาภิเษกที่ลำพูนวัดมหาวันเนี่ยก็จะมีครูบาอิน วัดฟ้าหลังนะครับครูบาดวงดีวัดท่าจำปีครูบาน้อยวัดบ้านป่ง ครูบาอินตาวัดห้วยไซ ครูบาวงวัดพระบาทห้วยต้ม ครูบาน้อยวัด ดอยหลวง ครูบาผัดวัดศรีดอนมูลนะครับ พระเทพวิริยากรวัดพระบาทมิ่งเมือง แล้วก็ครูบาอินทรวัดสันป่ายางหลวงด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ พุทธาภิเษกครั้งที่2ที่วัดมหาวัน นะครับ ส่วนการพุทธาภิเษกที่ประเทศอินเดียเนี่ยเขาก็ มีกล่องเนี่ยเขาเขียนอย่างนี้แต่ว่า บาง ท่านก็บอกว่า พุทธาภิเษก รวมกันนะครับที่ 5 กุฏินะครับก็คือคันธกุฏิของพระพุทธเจ้าแล้วก็ของพระโมคคัลลานะของพระศิวลีแล้วก็ของพระ สารีบุตรแล้วก็ของพระอานนท์นะครับโดยแยกแล้วก็มียานแยกเป็นพิมพ์ๆด้วยนะครับว่า แต่ละพิมพ์เนี่ยพุทธาภิเษก แยกอีกทีผมก็เลยงงๆว่าเอ๊ะพุทธาภิเษกเนี่ยจะมีการแยกหรือมีการพุทธาภิเษก เอาทั้งหมดไปพุทธาภิเษกที่แต่ละกุฏิหรือจะพุทธาภิเษกแยกเป็นพิมพ์ๆนะครับบางท่านก็บอกว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยปลุกเสกที่มูลคันธกุฏิ ของพระพุทธองค์นะครับบางท่านก็บอกพิมพ์กลาง พุทธาภิเษกที่วัดกุฏิพระโมคคัลลานะ แล้วก็บอกว่าพิมพ์เล็กพุทธาภิเษกที่ปลุกเสกที่ กุฏิพระศิวลี พิมพ์ต้อปลุกเสกที่กุฏิพระสารีบุตรพิมพ์ตื้นปลุกเสกที่กุฏิพระอานนท์ก็เลย มีความสับสนกันเล็กน้อยระหว่างข้อมูล2อย่างนี้นะครับ แต่ว่าที่กล่องเนี่ยมาดูกล่องนะครับ กล่องเนี่ยเขาก็บอกว่า พระรอดวัดมหาวันลำพูนนะครับรุ่นหนึ่ง ยมกะปาฏิหาริย์ พิมพ์เล็กปลุกเสกที่กุฏิ พระศิวลี นะครับ ก็เลย กล่องเนี่ยก็ 11 มกรา ก็เรียกว่าข้อมูล บางส่วนก็ตรงกันบางส่วนก็บอกว่ามีการแยกปลุกเสกด้วยนะครับก็เลย สับสนเล็กน้อยนะครับว่า ปลุกเสกแยกหรือเดี่ยว ในกุฏิต่างๆของ ท่านพระพุทธเจ้าแล้วก็ของพระสาวกอัครสาวกเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า พิธีเดียวกันนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นเคล็ดว่าพิมพ์เล็กเนี่ยปลุกเสก ที่ กุฏิพระศิวลีเราก็ฟังเป็นข้อมูลตามนั้นไปก่อนนะครับอันนี้ที่ผมมีอยู่เนี่ยก็คือพิมพ์เล็กนะครับ ส่วนพิมพ์อื่นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเจอแต่พิมพ์เล็กก็เก็บมาไว้ก่อนนะครับถ้าเจอพิมพ์ไหนก็เก็บพิมพ์นั้นแล้วก็มาไล่เรียงประวัติดูนะครับ องค์ที่สวยที่สุดนะฮะมีเรียกว่า3องค์นี้ก็ มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับแต่ก็พอมองได้ว่าเป็นพิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับเนื้อก็จะมีทั้งเนื้อสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มสีดำนะครับสีแดงก็มีนะครับ ลองมาชมตัวอย่างองค์สวยๆนะครับองค์นี้นอนกล่องมาเลย นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับถ้าพิมพ์ใหญ่ก็จะใหญ่กว่านี้ พิมพ์ใหญ่น่าจะ3เซนพิมพ์เล็กนี่2เซนเกือบ2เซนนะครับ เนื้อก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมว่าก็เป็นพระที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เนื้อหาก็เห็นไหมทำพิมพ์ทรงได้สวยงามเนี่ยองค์ที่ชัดๆเนี่ย สวยงามมากนะครับ องค์นี้กดพิมพ์ชัดสวยสมบูรณ์ เนื้อ เข้มดีนะครับเนื้อเนี่ย เป็นดินละเอียดนะครับแล้วก็กดพิมพ์ได้อย่างสวยงาม ฝีมือก็เป็นแบบพระยุคใหม่นะครับไม่ได้ถอดพิมพ์ของเก่ามา ก็เรียกว่าเป็นฝีมือช่าง แต่ดินเนี่ยละเอียดแล้วก็น่าสะสมนะครับน่า ไม่แพ้รุ่น ปี 1819 นะครับ ถ้าใครอยากได้พระรอดสวยๆนะครับก็เช่ายุคนี้ได้นะครับเช่ารุ่นนี้ แล้วก็พิธีของยมกะปาฏิหาริย์เนี่ยหมายถึงว่าสถานที่ที่พระพุทธองค์แสดงยมกะปาฏิหาริย์เนี่ยก็ลองไปหาอ่านดูหรือว่าลองเปิดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูนะครับเป็นการแสดงปาฏิหาริย์ของ พระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้านะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าพุทธศาสนาเนี่ยก็ เรียกว่า เป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะแข่งขันกันเรื่องการ แสดงปาฏิหาริย์กันระหว่างลัทธิต่างๆนะครับ พระพุทธเจ้าก็เลยส่งตามประวัตินะครับแต่จริงๆอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะครับ แต่เราดูวัตถุมงคลนะครับดูวัตถุมงคลตาม ที่เราเห็นเนี่ยก็ เป็นมีพุทธศิลป์ที่สวยงามแล้วก็ มีเนื้อหาการสร้างที่เป็นมงคลเราก็เช่าหาเก็บไว้นะครับเพราะว่า ก็อยู่ที่ เป็นอนุสติในการ ชมในการ บูชาเนี่ยก็จะต้องมีความเรียกว่าประทับใจด้วยนะครับ ถ้าเราประทับใจ มีความเรียกว่ามีความซาบซึ้ง กับ องค์พระเนี่ยเราก็จะเข้าถึงองค์พระได้ง่ายนะครับ มี5พิมพ์นะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์ต้อพิมพ์ตื้นนะครับก็แต่ละพิมพ์ก็มีความสวยงามแตกต่างกันนะครับ วันนี้บุญสามวาก็นำมาให้ชมนะครับเป็นอย่างนี้ถ้าสมบูรณ์ก็ต้องอยู่ในกล่อง ตามหาให้ได้5พิมพ์ก็ดีนะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับอันนี้ก็อยู่หลักร้อยเท่านั้นเอง หลักร้อยกลางๆนะครับถ้าพิมพ์ใหญ่ก็อาจจะหลักร้อยปลาย นะครับก็แนะนำพระรอดอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสะสม นะครับ เอาไว้บูชา เสียก่อนที่ราคาจะสูงขึ้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ